มันนี้เนาะ ส่งให้มาอีกอันนะ ตัวนี้ยาวขนาดนั้น
นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับอันนี้ก็ เราจะเลี้ยงหอยใน กระชังนะครับ โอเซ่โอเซ่ จะอยู่นะเนี่ย
อยู่กัน
ตอนนี้ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ที่เราตั้งกระชังนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมทำครั้งแรกนะครับนี้ นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะหาผักตบชวาอะไรพืชน้ำมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับดูนะครับ ก็ กระชังบ่อนี้ก็ผมจะเลี้ยงหอยนะครับตอนนี้เราไปหาผักตบชวาก่อนนะครับ ครับวันนี้นะครับก็เมื่อวานนะครับผมได้ทำการ ลงมุ้งนะครับก็ผมก็ตอนนี้ มัดเสร็จแล้วนะครับดูครับดูครับ ก็เรามัดเสร็จเมื่อวานนะครับแต่ มันมืดก่อนนะครับก็เลย ผมก็ไม่ทันได้มาปล่อยหอยนะครับแล้วก็กลัวมองไม่เห็นนะครับแล้วผักตบชวาก็เก็บมาจากข้างทางนะครับนี้ มันก็เลยเหี่ยวหน่อยครับ วันนี้ก็จะปล่อยหอยอยู่160ตัวนะครับ เรามาดูนะครับว่าผ่านไปสักเดือนผมจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบนะครับวันนี้ก็ปล่อยน้ำดูครับ มีแต่หอยใหญ่ๆเลยครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับผม โอเคครับเราปล่อยแล้วนะครับ เราปล่อยแล้วนะครับเราจะเทลงไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับรอติดตามดูนะครับเพื่อนๆแล้วหากคนไหนชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความรู้นะครับผมก็เลี้ยงหอยนี่คือการทดสอบนะครับ อีกอย่างผมชอบกินนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ